สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่หรือโทรมาก็ได้จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าประเดิมองค์แรกจ้ะพี่จ๋าหนูได้มาคู่กันนะ หนูได้มาคู่กันนะคะ พี่นะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้คือเล่มที่หนึ่งนะ อันนี้คือเล่มที่หนึ่งนะคะ พี่ทำมาจากกระดูกนะ แต่แม่ค้าไม่ทราบว่ากระดูกอะไรจ้ะพี่นะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้คือสภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ เหมามาได้นะ อ่า เปิดแบ่งปันนะคะ พี่เปิดแบ่งปันนะ มีแค่สองเล่มเองนะคะ มีแค่สองเล่มเองนะทำมาจากกระดูกนะ แต่แม่ค้าไม่ทราบว่ากระดูกอะไรจ้ะพี่นะคะ รายการนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้คือเล่มที่หนึ่งนะพี่ อันนี้คือเล่มที่หนึ่งนะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เล่มที่หนึ่งนะหกร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋าเล่มที่สองจ้ะพี่ราคาเท่ากันนะคะ พี่นะคะ พี่พี่คนไหนใจดีนะคะ พี่ขาช่วยอุดหนุนแม่ค้าสองเล่มก็ได้นะคะ พี่หรือว่าเอาที่สะดวกสบายใจหรือว่าชอบเล่มเดียวก็เอาเล่มเดียวก็ได้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้คือเล่มที่สองจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ตามภาพนะมีรอยจานนะ นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่เล่มที่สองนะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นพระง่างตาแดงนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พระง่างตาแดงนะรายการนี้ค่ะ พี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ตามภาพนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะรายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋ากิ่งปูทิมจ้ะพี่กิ่งนะไม่ใช่ <laughs> คุณแผนปูทิมด้านหลังจะเป็นกิ่งนะคะ พี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังก็จะเป็นพระกิ่งอย่างนี้นะคะ พี่ด้านหน้าก็จะเป็นขุนแผนปูทิมอย่างนี้จ้ะรายการนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะ พี่ขาหนูจำไม่ได้แล้วเนี่ยเขาบอกชื่อมาจ้ะเนี่ย อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เกี่ยวกับไอเหมือนกับพวกประหลัดไอพวกประหลัดขิกเหมือนกับไอพระพระง่างค่ะพี่ อยู่ในสายเดียวกันนะคะ พี่นะคะ น่าจะอยู่ในสายเดียวกันนะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ หนูจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาก็บอกชื่อหนูมาแต่หนูจำไม่ได้จ้ะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าลูกกอกอ่าเขาเรียกว่าลูกกอกแมวนะ ลูกกอกแมวจ้ะพี่นะคะ มีแผ่นทองนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีแผ่นทองด้านในมีน้ำมันนะจ๊ะพี่มีห่วงนะเนี่ยค่ะเริ่มขอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่นะคะ ลูกกอกแมวนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตลับอาสีผึ้งหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะอันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ พี่พร้อมมีใบคาถาบูชานะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนหรือลูกค้าคนไหนนะคะ พี่อยากได้เมียเพิ่มนะคะ พี่พี่นิมนต์ได้นะ ถ้าไม่โดนสักกระเบือก่อนนะคะ พี่ขานะคะ พี่ขาสภาพด้านในจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในก็จะเป็นสีผึ้งสีเขียวอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะ มีตะกรุดแล้วก็จะมีปลาค่ะพี่สีผึ้งก็จะเนี่ย สีผึ้งนี่ไม่ได้แข็งเลยนะคะ พี่นะคะ พี่ดูความเก่าของฝาตลับนะคะ พี่นะคะ ถามว่าแข็งไหมไม่แข็งนะคะ พี่ไม่แข็งนะขออนุญาตจิ้มให้คุณลูกค้าได้เห็นนะ นะคะถามว่าแข็งไหมมันแข็งแต่มันก็ไม่ได้ว่าแข็งจนเวอร์นะคะ พี่นะคะ มันก็ยังแบบติดมือแม่ค้ามาไงพี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่จ๋าสีผึ้งนี้นะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่เป็นของหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเออหลวงปู่โต๊ะนะหนูขอเรียกว่าล้อแม็กนะคะ พี่นะคะกลมๆนะรายการนี้จ้ะพี่พร้อมกล่องนะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้พร้อมกล่องนะคะ พี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทข้างๆต่อโค้ดนะ ข้างๆจะต่อโค้ดนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ของหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า โอเคไหมจ๊ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่อาเป็นหลวงปู่ หลวงปู่โต๊ะเช่นกันจ้ะพี่เปิดมาด้านในนะพี่นะคะ เปิดมาด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะนะคะ เขียนว่าอะไรเนี่ย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ค่ะแต่ละองค์นะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะในกล่องเดียวนะคะ พี่จะมีพระอยู่สามองค์นะจ๊ะพี่นะคะหลวงปู่โต๊ะนะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่อาหลวงปู่โต๊ะเช่นกันนะ แต่อันนี้เป็นพักกิ่งนะคะพี่นะคะ กิ่งนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะนี่นะคะ อันนี้จะมีอยู่สององค์นะมีกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะคะ พี่นะคะ ใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ ต่อโค้ดเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่สององค์นี้นะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะ สององค์นี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะมีองค์เล็กองค์ใหญ่นะคะ พี่นะคะ ในกล่องเดียวกันนะ ในกล่องเดียวกันนะคะ พี่มีองค์เล็กองค์ใหญ่จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่อุ้ย ขออภัยจ้ะพี่นะคะ นะคะ พี่ต่อโค้ดเช่นกันจ้ะพี่นะคะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่กล่องนี้นะนะคะ แปดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากองค์ใหญ่อยู่นะคะ พี่นะคะ องค์ใหญ่อยู่นะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตะละอาตะกรุดหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะมีห่วงสองอันนะ นะคะแล้วก็จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดปู่เอี่ยมนะคะ พี่ถ้าว่าถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ คุณลูกค้านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆหน่อยๆนะคะ พี่แล้วก็จะมีรอยจานนะนะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้นะ อันนี้เป็นทรงเหมือน เม็ดพิจิตรก็ไม่มั่นใจจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบอย่างนี้นะคะ พี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ พอทวดเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะคะ พี่นะคะ พ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เสือพ่อวงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่รุ่นลอยน้ำนะนะคะพี่ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากหลวงพ่อทวดรุ่นลอยน้ำจ้ะพี่จ๋า โอเคไหมคะพี่จ๋าโอเคเนาะ มาดูองค์เล็กๆกันต่อจ้ะพี่จ๋าจะเป็นขุนแผนปูทิมจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบแต่พี่เนื้อสีเขียวนะด้านหลังก็จะมีตะกรุดอยู่สองดอกจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่สำหรับขุนแผนปูทิมรายการนี้นะพร้อมกรอบสวยงามมากจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ อู้ลืมนี่หนึ่งลูกอันนี้เขาบอกว่าเป็นของปูสุกจ้ะพี่นะคะเขาเขียนว่าปูสุกนะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะ ลูกสะกดหรือเปล่าคะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะไม่ทราบว่าหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะคะพี่นะคะแม่ค้าไม่มั่นใจนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะแต่ทรงเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญจ้ะพี่เหรียญในหลวงนะเหรียญในหลวงหรือเปล่านะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นช้างนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นช้างนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พลาสติกก็ว่าเก่าแล้วนะคะพี่นะคะมองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อสังกระจายนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะอันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะปิดตาปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาปู่โต๊ะนะคะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะจัมโบ้นะคะพี่รุ่นจัมโบ้นะขอไปที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปไม่ใช่ค่ะพี่หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่กับกราบขออภัยนะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาถักลวดนะไม่ทราบที่นะแม่ค้าได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะองค์นี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นพระปิดตานะคะพี่ถักลวดเก่าๆจะมีผ้าหุ้มห่อห่อหุ้มอยู่อย่างนี้จ้ะพี่นะคะได้มาแบบนี้นะอันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋าอ่าให้ในราคาห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่นะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ นี่คือสภาพด้านหลังนะคะพี่นี่คือด้านหน้าจ้ะพี่จ๋าจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า อี พี นี้สมเด็จมีอยู่อ่า สามองค์นะ นี่องค์แรกนะจ๊ะพี่นะคะองค์แรกนะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์ที่หนึ่งค่ะพี่ขานะคะเป็นสมเด็จเก่านะไม่รู้ที่นะห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้องค์ที่สองจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพไปนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ องค์ที่สามจ้ะพี่นะคะองค์ที่สามนี่คือหนูเพิ่งเห็นนะขอคนที่รับได้นะหนูเองก็เพิ่งเห็นในคลิปเหมือนกันจ้ะพี่จ๋านะคะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะ นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะพี่ขุนแผนหรือเปล่านะคะห้าร้อยบาทจ้า ด้านหลังจะเป็นผ้ายันสี่เหลี่ยมนะตามภาพนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋านางพญาจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะดูดิ พี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะนางพญานี้ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะจ๊ะพี่ตามภาพนะห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบพ่อเงินนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ เขียนว่าปู่ทองนะด้านหลังจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่อันนี้ก็ไม่ทราบนะ มาเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะนะคะหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะนะคะถ้าจะผิดบอกว่าเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะน่าจะเป็นพระเนื้อดินมั้งคะพี่หรือเนื้อผง หรือเนื้อผงมั้งคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลัวจ้ะพี่จ๋านะคะข้างๆก็จะมีรอยจานนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อพิงค์ค่ะพี่เป็นเนื้อเงินนะเป็นเนื้อเงินนะหนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ เป็นเนื้อเงินนะรายการนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อพิงค์นะมีพศบอกสองสี่แปดสามนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋าเต่าจ้ะพี่นะคะเต่านี้ห้าร้อยบาทนะจ้ะพี่นะคะ สวยงามเช่นกันจ้ะพี่เป็นเต่าเก่าโบราณไม่ทราบที่นะปิดตาหลังแบบจ้ะพี่พ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาพ่อแก้วจ้ะ ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่นะคะสวยงามมากค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ได้มาแบบนี้นะห้าร้อยบาทจ้ะท้าวเวสปู่หมุนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นท้าวเวสหลวงปู่หมุนนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆห้าร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะมีรอยจานนะคะพี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าก้นเป็นระฆังนะ ก้นเป็นระฆังนะคะคุณลูกค้าตามภาพนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขห้าร้อยบาทจ้า พี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่อยู่ในกรอบนะนะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนนะภาพไม่ชัดนะพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะรบกวนฝากคุณลูกค้าขอคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ